ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ KAÏ GROOMING เครื่องเล็มขนน้องชาย ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ เดือนนี้อากาศร้อนด้วยใช่ไหมเมษามันจะมีความอับชื้นต้องใช้ KAÏ GROOMING ช่วยนะครับโกนขนน้องชายเพื่อไม่ให้อับชื้น แล้วก็มีนวัตกรรม SafeTech ปกป้องไม่ให้มันบาดนะครับ ยี่ห้ออื่นผมไม่รู้แต่ยี่ห้อนี้ปลอดภัยแน่นอน แล้วก็เดี๋ยวจะมีโปรวันที่สี่เดือนสี่นะครับ ลดราคาเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หลังเที่ยงคืนนี้ไปจัดได้เลย แล้วก็เลือกได้ด้วยนะครับ นอกจากโปร หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ย ก็ยังมีอีกโปรหนึ่งก็คือ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก บาทนะครับ จาก หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาทเนี่ย แถมฟรีใบมีดอีก หกร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ เลือกได้สองโปรเลย ก็ถ้าตั้งใจจะซื้ออยู่แล้วเนี่ย มีโปรก็ซื้อไปแล้วจะคุ้มมากๆเราไปที่ลิเวอร์พูลบ้างดีกว่า เมื่อคืนเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะ ซึ่งเขาก็คาดเลยว่าอันเนี้ยเกมนี้คือหนึ่งในเกมที่มีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะเสียคะแนนมากที่สุด แต่สุดท้ายก็ได้สามแต้มนะ แต่ไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ที่จังหวะที่เจมส์ทาคอฟกี้ไปเสียบอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์อย่างรุนแรง แต่โดนแค่ใบเหลือง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยองค์กรผู้ตัดสินอย่าง พี จี เอ็ม โอ แอล เขาก็ออกมาบอกแล้วว่า วี เอ อาร์ ตัดสินใจผิดพลาดที่ไม่ให้ใบแดงต้องขออภัย ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า สุดท้ายการออกมายอมรับออกมามอบแบบนี้ พี่เม้งมองไงบ้างครับกับมาตรฐานการตัดสินอะไรแบบนี้ จังหวะนี้
มันมันกลายเป็นเรื่องปกติไปเลยอ่ะคือผมเห็นแบบนี้มาเยอะแฟนบอลก็เห็นแบบนี้มาเยอะคนดูพรีเมียร์ลีกมาหลายปีอ่ะเรื่องพวกนี้ชินแล้วมันเป็นความผิดพลาดที่กลายเป็นว่าคุ้นชินไปแทนที่มันเป็นความผิดพลาดแล้วจะจะแก้ไขมันกลายเป็นว่าเอ้ยเป็นเรื่องปกติเว้ยเดี๋ยวมันออกมาขอโทษผมว่ามันเป็นเรื่องที่พลาดแบบนี้แล้วมาขอโทษอยู่ร่ำไปเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่นะจริงๆแล้วเนี่ยการตัดสินเนี่ยผมก็คุยเรื่องนี้หลายครั้งแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นจังหวะที่ฟุตบอลโดนมือโดนแขนในเขตโทษหรือจะเป็นจังหวะแบบเนี้ยมันมีไม่กี่เคสหรอกเต็มที่ผมให้ยี่สิบอ่ะยี่สิบเคสยี่สิบสถานการณ์เนี่ยอาจจะมีเยอะกว่านี้หรือก็แล้วแต่เนี่ยแต่สถานการณ์ที่ใกล้เคียงกันเนี่ยคุณสามารถที่จะเอามาเป็นบรรทัดฐานได้อย่างกรณีแบบเนี้ยเสียบโดนบอลแต่พุ่งเข้าไปอันตรายเนี่ยระดับนักแข้งจะถึงหัวเข่าเนี่ยถ้าโดนคู่ต่อสู้ด้วยคุณจะทำยังไงเคสแบบเนี้ยมันไม่ใช่ว่ามีครั้งนี้แล้วมันจะไม่มีอีกเนี่ยมันจะมีแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วที่ผ่านมาเขาให้ใบแดงครั้งนี้ไม่ให้อันนี้แหละที่ผมบอกว่าคุณควรจะเอาไปเอาไปเข้าที่ประชุมของฟีฟ่าเลยนะแล้วตั้งออกมาเป็นกฎที่ชัดเจนว่าถ้าเข้าเคสนี้ action แบบนี้แดงเท่านั้นมันก็เหมือนคุณตัดสินคดีความอ่ะถ้ามีฎีกาความผิดแบบนี้ลักษณะแบบนี้โอเคตัดสินไปแล้วว่าผิดคุณก็ยืนฎีกานั้นไว้เลยคราวหน้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกคุณก็อ้างอิงฎีกาเก่าเช่นอย่างเกิดเหตุการณ์แบบทาคอฟสกี้อีกทีนึงสมมุติเราเริ่มต้นจากวันนี้นะคุณไปคุยกันว่าถ้าเป็นแบบนี้อีกแดงสถานเดียวนะคุณออกมาขอโทษแล้วแล้วคุณยอมรับว่าพลาดเพราะฉะนั้นครั้งต่อไปถ้าออกลักษณะแบบนี้อีกมันอาจจะไม่เหมือนซะทีเดียวแต่มันจะใกล้เคียงกันนี่แหละคุณจะต้องแดงสถานเดียวจริงๆเรื่องแบบนี้มันมันละเอียดอ่อนแต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันแก้ไม่ได้คุณต้องพยายามแก้ให้ดูหน่อยอันนี้ไม่แก้เลยไงออกมาขอโทษอย่างเดียวขอโทษอย่างเดียวอย่าลืมนะว่าฟุตบอลเนี่ยลงทุนขนาดไหนสโมสรลงทุนค่าตัวนักบอลค่าจ้างนักบอลเท่าไหร่ความสำเร็จเนี่ยเงินทองไหลมาเทมาเท่าไหร่คุณเป่าผิดพลาดครั้งเดียวแล้ว
อืม
มีผลถ้าสมมุติว่าเมื่อคืนลิเวอร์พูลแพ้ล่ะคุณออกมาขอโทษเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยคือเรื่องพวกนี้มันมันเห็นแล้วเห็นแล้วมันหงุดหงิดเพราะมันเกิดขึ้นบ่อยสั้นๆคือคุณเห็นตัวอย่างแบบนี้เยอะแยะมากมายคุณต้องไปคุยกันแล้วว่าเอ้ยกรณีแบบเนี้ยแดงสถานเดียวฟุตบอลโดนมือโดนแขนแบบนี้จังหวะแบบนี้กระเด้งกระดอนแบบไหนหรืออะไรผมว่ามันมีไม่กี่แบบหรอกฟุตบอลมันไม่ได้ว่ามีการฟาวล์หรือพิสดารพันลึกมากไปกว่านี้เพียงแต่ว่าให้มันชัดเจนกระชับแล้วก็เป็นในแนวเดียวกันไม่ใช่สองมาตรฐานคนนี้ให้คนนี้ไม่ให้อยู่ที่ดุลพินิจไอ้คำว่าดุลพินิจเนี่ยมันเป็นคำแก้แก้ตัวเป็นข้ออ้างที่จะทำให้สถานการณ์มันคลี่คลาย
อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับพี่เม้งไม่รู้พี่เม้งคิดเหมือนกันแบบผมว่าจังหวะเนี้ยถ้าสมมุติอะแม็กอลิสเตอร์ขาหักอะมันมีโอกาสนะเพราะมันปักพื้นแต่โชคดีที่ข้อเท้าเขาพลิกมาพอดีใช่ไหมตอนโดนเสียบอะถ้าขาปักอยู่หลักแน่นอะหักไปแล้วนะครับผมว่าถ้าหักอะให้ใบแดงเลยช็อตนี้แต่ว่าคือพอมันเป็นแบบนี้เราก็คิดว่าเฮ้ยการตัดสินน่ะมันควรจะตัดสินจาก
อืม
action ไม่ใช่จากตัดสินจากผลลัพธ์ถูกไหมครับมันควรจะตัดสินว่าเฮ้ยการเข้าลักษณะเนี้ยมันควรจะต้องเป็นใบแดงไม่ใช่รอให้เขาหักก่อนถึงจะให้ใบแดงอ่ะพี่เม้งมองว่าถ้าสมมติช็อตเนี้ยหักอะแดงไหม
อืม คือตรงนี้มันก็มีส่วนเราเห็นว่าผู้ตัดสินบางทีเนี่ยยังไม่กล้าชักใบแดงแต่พอเห็นอาการของฝ่ายที่โดนทำฟาวล์แล้วเนี่ยหนักหนาสาหัสเขาก็ตัดสินใจนะตอนนั้นก็ได้ตรงนี้มีผลอยู่แล้วล่ะมันก็มีส่วนแม็กลิสเตอร์ดูดูดูเจ็บจริงแต่ว่าเขาอาจจะมองว่ายังไม่ไม่ไม่หนักถึงขั้นหักหรือว่าหนักหนาสาหัสเพราะว่าอย่าลืมนะเขาเห็นแวบเดียวนะผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ต่างหากที่เห็นชัดกว่า
อีกส่วนหนึ่งอ่ะที่ผมรู้สึกนะครับว่าไอ้ที่เขายังไม่ให้แดงอ่ะเพราะมันต้นเกมไหมพี่เม้งว่าเกี่ยวไหม
คือตรงนี้ก็พอเขาไม่ให้เนี่ยมันก็เลยมีการคิดแทนผู้ตัดสินไปว่านู่นนี่อะไรต่างๆนะสำหรับผมนะฟุตบอลเนี่ยจะนำเขา สามสี่ศูนย์ เนี่ยถ้ามันฟาวล์จุดโทษหรือใบแดงคุณก็ต้องแจกจะเป็นต้นเกมจะเป็นอะไรถ้ามันเข้ากฎกติกาเนี่ยคุณก็ต้องแจกสำหรับผมนะแต่ผู้ตัดสินบางคนอาจจะคิดแบบอย่างที่ว่าแหละต้นเกมหรือว่าเอ้ยสามสี่ศูนย์ไปแล้วปล่อยผ่านหรืออะไรก็แล้วแต่แต่จริงๆแล้วอ่ะคุณก็ต้องยึดกฎกติกาไว้จะเจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์ถ้าเข้าบอลแบบนี้ต้องใบแดงคุณก็ต้องใบแดงตามความคิดผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถึงบอกไงว่าการตัดสินเนี่ยมันต้องไปในทิศทางเดียวกันถ้าคุณเฮี้ยบเด็ดขาดคุณต้องเด็ดขาดทุกเกมทุกจังหวะ
แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งนะครับครึ่งหลังตอนที่เหมือนฟาวไปแล้วใช่ไหมแล้วดาร์วินนูนเยสเล่นต่อแล้วก็ไปเจอจอร์แดนพิกฟอร์ดหวดเต็มๆเลยนะครับแล้วสุดท้ายกลายเป็นดาร์วินนูนเยสโดนใบเหลืองซึ่งลักษณะเนี่ยมันก็คล้ายๆกับเคสของตอนที่พิกฟอร์ดทำฟานไดเจ็บยาวก็คือเกมบอลตายไปแล้วนะเป่าไปแล้วแต่ว่าจังหวะต่อเนื่องแล้วพิกฟอร์ดไปเล่นแรงเงี้ยแล้วฟานไดเจ็บยาวแต่เมื่อคืนมันเป็นไปเตะนูนเยสแล้วกลายเป็นนูนเยสให้ใบเหลืองพี่เหม่งมองว่าไอ้จังหวะต่อเนื่องและแถมแบบเนี้ยมันควรจะต้องเป็นการลงโทษแล้วหรือว่ามองแบบผู้ตัดสินว่าโอเคเกมมันจบไปแล้วมันมันขาดมันเป่าไปแล้วแล้วก็เลยไม่นับว่าเป็นการฟาวล์
อืม
มองไงบ้างครับ
คือหลายอย่างรวมกันนะผมว่าบางทีจังหวะมัน เป่าไปแล้วอ่ะมันหยุดไปแล้วแต่ว่าผู้เล่นมันตามน้ำไปอันนี้เรามองในมุมที่ผู้ตัดสินอาจจะเห็นไม่ชัดหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยอย่าลืมนะว่า วี อาร์ มันเข้ามาแทรกแซงไม่ได้ทุกจังหวะนะเพราะฉะนั้นผู้ตัดสินเนี่ยบางทีแม่งมองไม่ทันหรือหันไปเหลี่ยมที่นูนเยสเสียเปรียบแล้วเสียเปรียบคือต้องแจกใบเหลืองแล้วเนี่ยมันไม่ได้หันไปเห็นตอนที่พิกฟอร์ดเข้าไปเตะก่อนหรืออะไรเนี่ยคือตรงเนี้ยบางทีเราก็ต้องเราก็ต้องมองในมุมนี้ด้วยเพราะว่า วี อาร์ เนี่ยมันแทรกแซงได้ไม่ใช่ทุกจังหวะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่นูนเยสแม่งก็เจ็บฟรีแถมโดนใบเหลืองอีกโดนลักษณะแบบนี้
โอเคนะครับอ่ะแล้วมาพูดถึงตัวเกมกันบ้างนะครับ ก็โอ้โหแต่เดวิดมอยตอนมาทำเอเวอร์ตันรอบสองนี่ถือว่าดีขึ้นผิดหูผิดตาเหมือนกันนะครับ เบโต้เนี่ยจากสากกระเบือเรียกพี่ก็กลายมาเป็นดีเลยเมื่อคืนก็โจมตีลิเวอร์พูลได้หลายจังหวะอยู่นะครับ มีหลุดไปยิงเข้าล้ำหน้านิดเดียวกับอีกช็อตหนึ่งที่หลุดไปยิงชนเสานะครับ คิดว่าไงบ้างครับกับเกมเมื่อคืนที่ทำไมกองหลังลิเวอร์พูลถึงมีปัญหากับเกมสวนกลับเอเวอร์ตันครับฟานไดนี่พลาดสองจังหวะติดๆเลย
ผมว่าเบโต้มันมันสู้กับฟานไดโกนาเต้ได้ดีเลยนะผมว่าดีเลยแหละโอเคลูกนั้นอาจจะยิงชนเสาอ่ะแต่หลายจังหวะนะกดดันได้มากจังหวะตัวตัวจังหวะสองต่อหนึ่งเนี่ยมันทำให้พลิกสถานการณ์กลับมาเป็นเบโต้ได้เปรียบอีกนะตรงนี้แหละที่เป็นเป็นเหลี่ยมฟุตบอลที่เบโต้มีมันอาจจะไม่ใช่กองหน้าที่เก่งมากมายเกรด เอ นะแต่มันมีเหลี่ยมฟุตบอลที่จะสู้กับกองหลังอ่ะโดยเฉพาะกองหลังระดับฟานไดโกนาเต้เนี่ยซึ่งในยุโรปเนี่ยผมถือว่าคู่นี้คือตัวท็อปนะแต่เบโต้มันสามารถเล่นกับเขาได้อะด้วยตัวมันเองด้วยนะเมื่อคืนนี้ก็ต้องก็ต้องปรบมือให้เบโต้นะเจอฟานไดเจอโกนาเต้หัวซุกหัวซุนนะเมื่อคืนน่ะแต่มันยิงไม่เข้าแค่นั้นเองถ้ามันยิงลูกนั้นเข้าไปเนี่ยสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้
เรื่องของอ่ะฟอร์มการเล่นลิเวอร์พูลเมื่อคืนพี่เม้งมองไงบ้างครับ หลายคนเขาก็มองว่ามันก็ช่วงหลังๆลิเวอร์พูลก็ดูอืดๆไปเหมือนกันนะฮะซึ่งเนี่ยขนาดเบรกทีมชาติพักมาแล้วก็ยังก็กลับมาก็ยังดูฝืดๆอยู่ ยิงไม่ขาดมาหลายนัดแล้วมองไงบ้างครับ
คือ คือหนึ่งเลยที่ผมพูดมาในช่วงหลังผ่านครึ่งซีซั่นไปแล้วอ่ะคู่ต่อสู้เขาเริ่มแก้ลำลิเวอร์พูลได้ไงจะสังเกตว่าช่วงหลังๆเนี่ยผลการแข่งขันไม่มาแล้วแต่ละเกมเนี่ยอึดอัดตลอดโดยเฉพาะเอเวอร์ตันเขาเพิ่งเล่นกับลิเวอร์พูลมาหมาดๆเพราะฉะนั้นเขาจะรู้บางคนอาจจะสวนว่าก็ลิเวอร์พูลไม่รู้เอเวอร์ตันบ้างเหรออันนี้คือต้องแยกก่อนแยกส่วนก่อนเรามองในส่วนของเอเวอร์ตันก่อนฟุตบอลเขาเป็นรองมาเนี่ยเขาก็แก้ลำมาทีนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยผมว่าเขาไม่ได้เล่นแย่เล่นอะไรนะเขายังเข้มข้นเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าจังหวะโฟกัสเข้าล็อกโบ๊ะบ้าเนี่ยมันไม่มามันไม่เหมือนต้นซีซั่นเพราะนี่มันปลายซีซั่นแล้วคู่ต่อสู้ย่อมที่จะหาทางแก้ไขได้แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็เหมือนที่ทุกคนคาดกันไว้อะก็คือเกมมันจะสูสีตึงๆเบียดกันเสียบกันหนักแต่สุดท้ายลิเวอร์พูลจะเบียดได้ถูกไหม
อืม
ใครๆก็คิดแบบนี้ส่วนใหญ่นะผมก็คิดแบบนี้แล้วพอตอนท้ายเนี่ยเขาก็เอาจริงครึ่งหลังเนี่ยเขายิ่งเพิ่มความเข้มข้นเขาทำอยู่แบบเดิมนะแต่แม่งเข้มข้นขึ้นแย่งบอลเร็วขึ้นบทบี้มากขึ้นเปิดเกมเสี่ยงเอเวอร์ตันเนี่ยสวนไปจะได้ประตูเกือบจะหลุดเกือบจะหลุดแต่เขาไม่กลัวเพราะเกมนี้เขาต้องชนะเขาต้องการชนะพอคุณชนะคุณโหลดกองหน้าขึ้นไปกองกลางตามหลังก็ต้องตามมันเป็นเรื่องที่ใครๆก็เห็นสล็อตก็เห็นสมัยคล็อปเขาก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นฟุตบอลจะลุ้นแชมป์มันต้องเล่นแบบนี้
อืม
พร้อมเสี่ยง ทีนี้พอเอเวอร์ตันเปลี่ยนรับเป็นรุกปุ๊บทำท่าจะได้ไม่ได้เนี่ยลิเวอร์พูลก็ตลบหลังกลับเนี่ยที่ผมบอกนี่แหละนี่คือจุดเด่นลิเวอร์พูลนะไม่ใช่เปลี่ยนรับเป็นรุกจังหวะแรกนะที่เป็นจุดเด่นการเปลี่ยนรับเป็นรุกจังหวะสองก็คือตลบหลังอีกทีอันนี้ก็เป็นจุดแข็งของลิเวอร์พูลนั่นก็คือเอเวอร์ตันแย่งบอลลิเวอร์พูลได้เอเวอร์ตันเอาบอลขึ้นไปบุกหมายจะยิงประตูแต่ลิเวอร์พูลสกัดได้แล้วแก้ลำได้แล้วก็ตลบหลังกลับมาอีกทีทีเนี้ยมันจะง่ายขึ้นเพราะตัวผู้เล่นเอเวอร์ตันเนี่ยมันเติมขึ้นไปเยอะแล้วข้างหลังขบวนเสียหมดแล้วนี่แหละมันจะได้ประตูดอกนี้ตอนท้ายเนี่ยเอเวอร์ตันโดนบทจนเตะผิดเตะถูกเตะทิ้งเตะขว้างเสียบอลหน้าบ้านตัวเองง่ายดายแล้วก็โดนลงโทษนั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลเขายังเข้มข้นอยู่เพียงแต่ว่าฟุตบอลลิเวอร์พูลเขาไม่ได้เนียบนะตั้งแต่ยุคคล็อปและการต่อบอลเท้าสู่เท้าเข้าช่องอะไรเขาไม่ได้ทำได้เนียนนะมันเป็นแค่บางจังหวะเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะต่อบอลเนียนๆเข้าไปยิงไม่ใช่ฟุตบอลลิเวอร์พูลเขาเป็นแบบนี้มานานแล้วนะบุกเข้มข้นแย่งบอลเปิดเกมรุกมีผิดพลาดมีอะไรแต่ว่ามาตลอดมาตลอดซ้ายขวาโยนตั้งเตะเขาเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
อืม อ่ะพอผ่านเกมยากกับเอเวอร์ตันมาแล้วอ่ะมันก็น่าจะไม่ได้มีอะไรยากมากสำหรับลิเวอร์พูลแล้วนะเพราะลิเวอร์พูลแพ้สี่นัดอาร์เซนอลชนะสี่นัดเผลอๆยังไม่แซงเลยด้วยลูกได้เสียแล้วทั้งฤดูกาลลิเวอร์พูลเล่นมาสามสิบนัดเพิ่งมาแพ้นัดเดียวอย่างเงี้ยก็น่าจะไม่ไม่มีปัญหาสำหรับพรีเมียร์ลีกส่วนตัวพี่เม้งอ่ะมองโปรแกรมคิดว่าจบนัดไหนครับพรีเมียร์ลีก
แต้มขาดเหรอ
ใช่ใช่
แต้มขาดเนี่ยวิเคราะห์ง่ายมากเลยคือตอนนี้เหลือแปดนัดต้องการอีกสิบสามแต้มแต้มจะขาดสิบสามแต้มเนี่ยผมว่าถึงนัดในบ้านที่แอนฟิลด์กับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะถ้าเขาชนะสเปอร์ก่อนหน้านี้เดี๋ยวเขาจะเยือนฟูลแลมเย่าเวสต์แฮมเยือนเลสเตอร์และเย่าท็อตแนมฮอตสเปอร์สี่เกมเนี้ยสี่
อยาก อ่า
สาม สิบสองเนี่ยถ้าเขาชนะรวดเนี่ยเขาได้สิบสองแต้มแล้วผมว่ามีสิทธิ์จะขาดในเกมที่เล่นในบ้านกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคือกรณีที่แต้มขาดเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าลิเวอร์พูลชนะ สี่ ห้า นัดรวดนะถ้าอาร์เซนอลสะดุดเกมสองเกมเนี่ยก็ลิเกเลิกแล้วอาจจะฉลองแชมป์แต้มขาดเกมที่แอนฟิลด์ในนัดที่พบสเปอร์ก็ได้ถ้าเขาชนะไปเยือนชนะฟูลแลมเย่าชนะเวสต์แฮมแล้วก็เยือนชนะเลสเตอร์สามเกมเนี้ยเปอร์เซ็นต์ที่ลิเวอร์พูลจะชนะทั้งสามเกมมันมีเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
เวสต์แฮมนี่ช่วงนี้ก็ฟอร์มแย่มากนะส่วนเลสเตอร์ที่ผมให้เหมือนโยนแต้มให้ลิเวอร์พูลไปแล้วอ่ะตอนนี้จากสภาพอ่ะเจอใครก็แพ้
<laughs> ก็เนี่ยผมผมถึงมองว่ามันเป็นไปได้อย่างเกมในแอนฟิลด์นะลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีทีมที่ถูกโฉลกลิเวอร์พูลเนี่ยอย่างเวสต์แฮมท็อตแนมฮอตสเปอร์หรือแม้ทั้งแอสตันวิลล่าเนี่ยมาเยือนแอนฟิลด์คุณลองกลับไปดูสถิตินิวคาสเซิลอีกทีมหนึ่งลิเวอร์พูลจะชนะมากกว่าที่จะสะดุดเสมอหรือแพ้นะ สามสี่ ทีมเนี้ยใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลจะนึกออกมันดูเหมือนจะยากจะยากแต่เล่นไปจบแล้วเนี่ยชนะบ่อยที่แอนฟิลด์อย่างเดียวนะ
แต่ผมว่าเผลอๆอาจจะจบก่อนเกมสเปอร์ด้วยซ้ำมั้งน่าจะจบเกมเลสเตอร์แล้วเพราะว่าไอ้ช่วงอาร์เซนอลต้องเจอเรอัลมาดริดเนี่ยไอ้ช่วงระหว่างเจอเรอัลมาดริดสองเกมนะผมว่าเผลอๆมีสะดุดด้วยนะอาร์เซนอลน่ะเพราะสมาธิเขาไปตรงนั้นแล้วอ่ะ
ใช่ก็เหมือน เหมือนที่ผมบอกแหละว่าบางทีไม่ต้องรอให้ลิเวอร์พูลชนะ สามสี่ เกมรวดหรอกเดี๋ยวอาร์เซนอลเนี่ยเยือนเอเวอร์ตันแล้วก็จะต้องเล่นกับมาดริดแล้วกลับมาเย่าเบรนท์ฟอร์ดอ่าโอเคเยือนเอเวอร์ตันกับเย่าเบรนท์ฟอร์ดเขาอาจจะเก็บหกแต้มได้ อาจจะยังไม่จบ แล้วเขาก็ต้องมาเยือนเรอัลมาดริดอีก แล้วเขาไปเยือนอิปสวิชไง เพราะฉะนั้นสามเกมนี้มันยังมีโอกาสต่อลมหายใจนะ เมื่อเราดูจากคู่ต่อสู้นะ โอเค เอฟเวอร์ตันเหนียวแน่นดุดันนะ อาร์เซนอลไปเยือนด้วย แต่เขาก็มีโอกาสชนะมากกว่านะ เย่าเบรนท์ฟอร์ด เบรนท์ฟอร์ดอาจจะสร้างปัญหาให้ทีมใหญ่บ่อยครั้ง แต่เขาอยู่ในบ้านเขาก็มีโอกาสชนะ เยือนอิปสวิชเนี่ยโอกาสชนะเขาก็เกิน ห้าสิบ อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะยืดเยื้อต่อไปได้อีกทีหนึ่ง
แบบนี้ก็ไม่มันเนี่ยครับเกมไอ้ที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลเจออาร์เซนอลเนี่ยก็กลายเป็นเกมอุ่นเครื่องไปเลยไม่มีความหมายเลย
อ้าว ทีนี้มันอยู่ มันอยู่ที่อาร์เซนอลไง ถ้าสามเกมที่ผมบอกเขาชนะรวดเนี่ย แล้วมันจะมีเกมหนึ่งที่มันจะต้องยกออกไปก็คืออาร์เซนอลเล่นในบ้านกับพาเลซ เพราะว่าสัปดาห์นั้นเนี่ย ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มันเป็น เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศ พาเลซมันต้องไปเล่น เอฟ เอ คัพ อาร์เซนอลจะไม่มีโปรแกรม จากนั้นเนี่ยเขาก็จะมาเล่นในบ้านกับบอร์นมัธ เท่ากับว่า สี่ เกมเนี่ยที่ผมไล่ไปเนี่ยนะ เริ่มจากเยือนเอเวอร์ตัน แล้วก็เย่าเบรนท์ฟอร์ด เยือนอิปสวิช เย่าพาเลซ ถูกยกไปใช่ไหมอ่ะตัดทิ้งไป เย่าบอร์นมัธ สี่ เกมเนี้ยเยือนเอเวอร์ตัน เย่าเบรนท์ฟอร์ด เยือนอิปสวิช แล้วก็เย่าบอร์นมัธเนี่ยเขาก็มีโอกาส สี่ สาม สิบสอง นะ มีโอกาสที่จะได้ สิบสอง แต้ม มันมีโอกาส
อืม